สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการ์ดอวยพรวันเกิดง่ายๆจาก Photoshop นะครับ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ New นะครับ เซตค่าตรงนี้เป็นพิกเซลนะครับ ตั้งค่าที่ 1040 นะครับ อันนี้ก็ 1040 เหมือนกันครับ ตรงนี้ Resolution เป็น 72 นะครับ Color Mode เลือกเป็น RGB นะครับ เพราะว่าเราจะทำแล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ เพราะเราจะทำไฟล์ที่สำหรับส่งทาง LINE หรือไม่ก็โพสต์ใน Facebook นะครับ จากนั้นก็เลือกภาพที่เป็นแบ็กกราวด์มาหนึ่งภาพนะครับ กดชิปค้างไว้ครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็ดึงภาพมุมใดมุมหนึ่งให้เต็มนะครับ แล้วก็กด place ไปกันนะครับ จากนั้นก็ไปที่ edit นะครับ พี่จะสลับภาพจากซ้ายไปทางขวานะครับ ก็ไปที่ flip horizontal นะครับ เราก็จะได้ภาพดอกกุหลาบ ตุมๆมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพของคนเจ้าของวันเกิดเขามาใส่ซะนะครับ นี้เราก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ดึงมุมใดมุมหนึ่งของภาพนะครับ เราพอใจที่ตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับ ว่าขนาดมันสักแค่ไหนนะครับ นั้นก็ไปเลือกคำว่า Happy Birthday อันนี้พี่ เอาจากไฟล์ JPEG มาแปลงเป็น AI นะครับ เดี๋ยววันหลังจะหาวิธีการเปลี่ยนสี มาสอนให้นะครับ เพราะว่าอันนี้จริงๆเวลาทำออกมาแล้วมันเป็นสีดำ แต่พี่ก็ เปลี่ยนสี มาเป็นสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยครับ ดึงให้คำว่า Happy Birthday ครับ จากนั้นก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเพิ่ม layer 1 layer นะครับ เลือกไปที่สี gradient นะครับ พี่เลือกสีขาวนี้นะครับ เลือกสีขาวนี้แล้วก็คลิกโอเค แล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ ที่ให้มันอยู่ตรงกลาง กดชิปแล้วก็ดึงนะครับ นะครับ เราต้องการให้มันฟุ้งแค่ไหน แล้วก็ดึงไปครับ นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อเจ้าของวันเกิดนะครับ แล้วก็เลือกให้ชื่อขึ้นมาอยู่ข้างบนตัวคนนะครับ สำหรับตรงนี้เราก็มาเพิ่มสโตรกนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกสโตรกสีแดงครับ เลือกสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Blending Option นะครับ เลือกปรับเพื่อให้เห็นพื้นข้างหลังนะครับ จากนั้นก็ไปที่คำว่า Outer Glow ตรงนี้นะครับ ปรับความฟุ้งนี่นะครับ แล้วก็กดโอเคเลยครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขยับขึ้นไปปรับสักนิดสักหน่อยนะครับ จากนั้นก็เลือก Save นะครับ Save เป็น and นะครับ เป็นไฟล์ PSD เผื่อว่าเราจะแก้ไขแล้วก็ Save ไปครับ ถ้าเราจะเซฟเป็นส่งไลน์หรือว่าลง Facebook เราก็เลือกไฟล์แล้วก็ Save As นะครับ เลือกเป็นนามสกุล JPEG นะครับ หรือไม่ก็ไฟล์แล้วก็ Save As นะครับ แล้วก็เลือกเป็นนามสกุล PNG ก็ได้นะครับ ได้2นามสกุลครับ เป็นอันว่าการทำการ์ดวันเกิดแบบง่ายจาก Photoshop วันนี้ก็เสร็จสิ้นลงเพียงแค่นี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ